อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 นะครับ ที่ Rome Italy นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าโรงแรม B&B Da Ninetta นะครับ นี่นะครับ B&B Da Ninetta มาถึงเขาให้กด C6 แต่ไม่รู้กดแล้วยังไง แต่ว่ามีคนมาด้วยก็คือเปิดประตูเข้าไปได้นะครับ ก็นี่เดินเข้ามานะครับ Sorry. อันนี้เป็นคล้ายๆเป็นอพาร์ตเมนต์นะแต่ละหลังนะครับ นี่นะครับ